วีแชมเปี้ยน สนับสนุนโดย มือถือ iMobile สามจี ฝากได้ทุกเรื่องที่ K-Bank รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i สนุกมันรู้กันฝันยูไนเต็ด
ฮาระต้องรับผิดชอบแปลงโฉมบ้านอายุสี่ปี เริ่มแรกนั้น
ทำให้ดีนะลูกน้อง
ขอเจาะเลยนะครับ
อยากเจาะอยากเจาะก็เจาะเลย
ออกครับ
เออ
ทำลายทำลาย
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวก่อนมาถึงก็จะรื้อผนังกันเลยเหรอคะเนี่ย
โอ้โหรื้อ
อืมอืม
รื้อแบบไม่ปราณีปราศัยเลยครับดู
กระชากกระชากออกมา
เขาถนัดนักละ
เออคือเจ้าของบ้านอึ้ง
ทำลายและลือ
<laughs> เออคือว่าเป็นไงบ้างครับเออไม่
หัวเราะได้เลยครับ
อ่า
เป็นไรครับ
เกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้ว
ผมเชื่อมือครับ <laughs> เออผมเออเชื่อมือพวกเขาครับ
ครับ
<laughs> เชื่อมือนะครับแต่ก็อดใจหายไม่ได้โอ้โห โอ้ อึ้งเลยครับอึ้งเลย
อันนี้คือเป็นผนังภายในบ้านนะครับมันจะไม่มีฉนวนกันความร้อนแต่ว่า
ทำลายหมด
อืม
ผนังรอบบ้านจะมีฉนวนกันความร้อนนะครับ
อ๋อครับ
ผนังก็บางนิดเดียวเองจะเอามาใช้ทำเป็นพื้นที่เก็บของนี่ก็ไม่ได้นะครับ
เออ
ผมก็เลยต้องรื้อออกเลยดีกว่านะฮะรื้อทั้งหมดเลย
ครับ
เร็วมาเร็ว
ทางนี้ทางนี้ด้วยอ่ะ
ครับครับครับ
เอาเห็นไหม
ข้างใน
ข้างในจะเป็นไม้ระแนงธรรมดาธรรมดานะครับเห็นไหมครับ
ครับ เห็นครับครับ
อ๋อ
อ่า
ฮาระจะใช้พื้นที่ตรงนี้ที่มีไว้ก็เปล่าประโยชน์ พื้นที่ของผนังที่ลึกเพียงสิบห้าเซนจะทำที่เก็บของได้จริงเหรือเนี่ย
อ๋อตอนนี้ก็มองทะลุเห็นห้องฝั่งโน้นแล้วนะครับคุณผู้ชม
ผมว่าน่าจะออกมาดูดีเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันโล่งดีนะ
ตรงนี้หน่อย
นะดูดีนะครับ
ไม่ดูดีก็เละครับเออ
ผนังแบ่งกั้นห้องถูกรื้อออกจนไม่เหลือสภาพเดิม ทีนี้ไปที่มินามิโบโซไปดูบ้านอายุเก้าสิบปีกันบ้าง แชมเปี้ยนยามากุจิกำลังจะเริ่มลงมือรื้อบ้านหลังนี้เช่นกันนะคะ
ยิ้มไปขนไป
อืม เออ
มาถึงก็รื้อรื้อรื้อจนโล่งเลยนะครับเนี่ย ทีมงานกำลังขนประตูเลื่อนออกไปจนหมดแล้วครับ
อืมยกมา
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
ที่ขนประตูเลื่อนออกไปจนหมดบ้านเลยแล้วต่อไปจะเป็นยังไงครับเนี่ยเอาไงต่อครับว่าไงครับ
อ่ะ ครับ ผมอยากจะทำพื้นที่แบบเปิดโล่งนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย
อ๋อ อ๋อเปิดโล่ง ครับ
และพื้นที่เก็บของด้วยนะครับทำให้ดีที่สุดนะครับ
อ๋อครับ
มันหนักนะเนี่ย
มันหนักมากเลยเหรอครับแหม
โอ้โห หนักสิ
อยากจะแบกจังเลยเนี่ยผม
เสื่อทัทมิของโบราณจะหนักมากเลยครับ
อย่าแบกเลย
เหรอครับ
ครับ เวลายกต้องระวังด้วยนะครับ
อ๋อ
แม้แต่เสื่อทาทามิก็โดนรื้อออกจนหมดคราวนี้ยามากุจิจะเริ่มลงมือแปลงโฉมกันแล้ว ยามากุจิตั้งใจจะแปลงโฉมใหม่หมดทั้งหลัง แม้แต่พื้นไม้ก็ต้องรื้อออกจนหมดเลยล่ะค่ะ
ไปหมด
กระชากออกมา
ไปทำโลงใส่แก
เฮ้ยไม่ใช่ไปโถยแกเด็ดเด็ด
อืม มีปลวกไหมเนี่ย
พอรื้อออกก็มาเจอคานไม้ขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ข้างใต้
นั่นไง
เดี๋ยวไม่ให้คนข้างบ้าน
พอมาดูพื้นไม้ตรงทางเข้าบ้าน
ตรงนี้ขึ้นคาน
เอ๊ะนี่นี่มันรอยอะไรครับ
อ๋อปลวกกินนะคะ
ฮะปลวกนะ
<chuckles>
โอ้โห
คราวก่อนที่เขาแปลงโฉมบ้านหลังนี้เขาทำเฉพาะด้านบนนะครับตอนตอนตอนนี้มามา
เออ
ว่าแกนี่พูด
มามัน
ใจเย็นครับบ้านโดนปลวกกินหมดแล้วครับ
ติดอ่าง
เป็นความจริงที่ต้องยอมรับแล้วค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอ่ะส่งมาส่งมาส่งมา
ยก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 ไปยก ยกไป
ใจเย็นครับอย่าติดอ่าง
อยู่มาตั้งเก้าสิบปีจะไม่ให้ปลวกกินได้ยังไงล่ะคะ คราวนี้ก็ต้องลงมือวัดพื้นที่และเริ่มออกแบบกันใหม่หมด บ้านหลังนี้มีอายุถึงเก้าสิบปีทีมงานจึงต้องตรวจเช็คอย่างละเอียดที่สุดเลยล่ะ พวกเขาไม่ได้แปลงโฉมเฉพาะภายนอกแต่เริ่มตั้งแต่รากฐานเลยทีเดียว
ต่อเข้าไปต่อเข้าไปเอาให้แน่น
ทั้งหมดล้วนแล้วแต่มาจากความใส่ใจของยามากุจิ ไม่ทันไรโครงไม้ด้านล่างก็ถูกนำไปปูใหม่ทั้งหมดแล้วค่ะ
เล็งให้ดี
อ่าเล็งดีอยู่แล้ว เล็งเสร็จยิงเลย
ที่เกียจแก้
คราวนี้ก็ต้องปูพื้นโดยใช้ไม้ไผ่ที่มีผิวพื้นเรียบเนียนและแข็งแรง จากห้องของเดิมกลายมาเป็นห้องที่ปูพื้นด้วยไม้ไผ่ ดูสวยงามผิดหูผิดตาราคาก็ไม่แพงแถมยังทนทานอีกด้วยนะคะดีไหมล่ะคะเนี่ย การทำงานในวันที่สอง
วันนี้เรามาไกลมากเลยนะ
อ๋อใช่ครับถ้าอยากได้ของดีก็ต้องมาที่นี่แหละครับ
อ๋อเหรอตอนนี้ไกล
ฮาระมาที่เมืองเคียวดะในจังหวัดไซตามะ
โอ้โหคุณฮาระไม่ทราบว่าจะมาซื้ออะไรที่นี่หรือ
ครับ เอ่อที่นี่เขาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ
เฟอร์นิเจอ
ใช่ครับเฟอร์นิเจอร์ครับ
ร์เฟอร์นิเจอร์ จะเอาไว้ใช้เก็บของเหรอ
ครับเอ่อเขารับทำเฟอร์นิเจอร์สำหรับเก็บของโดยเฉพาะเลยครับ
โอ้โห
ที่นี่คือโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์ ฮาระตั้งใจจะมาสั่งทำเฟอร์นิเจอร์เพื่องานนี้โดยเฉพาะ ที่เขาต้องจงใจสั่งทำจากโรงงานนั่นก็เพราะว่า
เฟอร์นิเจอร์สำหรับเก็บของเนี่ยมันจะต้องเข้ากับพื้นที่พอดิบพอสุกเอ้ย
อืม พอดีพอดีครับ
อ๋อใช่ครับเออถ้าวางเฟอร์นิเจอร์แล้วเหลือช่องว่าง
ครับ
มันก็เสียพื้นที่เปล่าๆใช่ไหมครับถ้าเราสั่งทำเฟอร์นิเจอร์แบบ
อืม
built-in เราก็จะสามารถใช้พื้นที่ได้ทั้งหมดเลย
อ๋อ
ถ้าใช้พื้นที่ได้ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะมีเพิ่มพื้นที่เก็บของมากขึ้น
ไม่เสียพื้นที่เลยว่างั้นน่ะ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
สำหรับนักแปลงโฉมมืออาชีพการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ถือเป็นงานสำคัญ ฮาระจึงต้องเน้นในจุดนี้เป็นพิเศษ
แล้วปฏิโคที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดจะเอาไปไว้ตรงไหนของบ้านครับ
คือเราต้องรู้จักเลือกพื้นที่ให้เหมาะครับ
ครับ
ในการเก็บของแต่ละชนิด
ฮาระสั่งทำเฟอร์นิเจอร์หลากหลายรูปแบบเพื่อจะเอาไปใช้ตรงไหนบ้างนะเนี่ย และจากนี้เราจะได้